สำหรับตัวช่วยที่จะสามารถทำให้การดำเนินการเขียนพวกรายงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง หรือว่ารายงานวิจัยเนี่ยประสบความสำเร็จ อาจารย์คิดว่าโปรแกรม อย่างหนึ่งก็คือโปรแกรมจัดการบรรณานุกรม จะช่วยพวกเราได้นะครับ ทำให้ลดระยะเวลาทำให้เราค้นคว้าหาข้อมูลได้เจอ เราสามารถทำรายการอ้างอิงหรือว่าบรรณานุกรมได้ถูกต้อง ซึ่งโปรแกรมจัดการบรรณานุกรมเนี่ย มี ค่ายใหญ่ๆอยู่สองค่ายด้วยกันชื่อโปรแกรมนะครับ หนึ่งก็คือค่ายของ Endnote นะอีกค่ายหนึ่งก็คือ Mendeley บางมหาวิทยาลัยสนับสนุนทั้งสองโปรแกรม นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนในเรื่องของ Endnote มากกว่าเท่าที่อาจารย์สำรวจดูนะครับ ซึ่งโปรแกรม Endnote เนี่ยปัจจุบัน เป็นเวอร์ชันยี่สิบ แล้ว นะแต่ที่อาจารย์นำ Endnote เวอร์ชัน เอ็กซ์ เก้า หรือเวอร์ชันสิบเก้า นะครับ ตัว X นี่เป็นเลขโรมันที่แปลว่าสิบนะแล้วก็ เลขเก้าก็มาบวกกันก็กลายเป็นสิบเก้านะครับ ซึ่ง เวอร์ชันนี้ยังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน นะแต่ว่าบางมหาวิทยาลัยก็อาจจะอัปเกรดให้ เป็นเวอร์ชันยี่สิบ แต่ ฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราเรียน เราใช้ เวอร์ชัน เอ็กซ์ เก้า ไปเรียบร้อย แล้วเราไปใช้เวอร์ชัน อัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชันยี่สิบ เมนูต่างๆก็คล้ายคลึงกัน อาจจะเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่อาจารย์ว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นโปรแกรม Endnote โปรแกรม Endnote เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ สร้างฐานข้อมูล ที่เราไปค้นคว้ามา คือเราค้นคว้าข้อมูลจากหลายๆที่ถูกไหมครับ แล้วเราก็เอามารวมทำเป็นฐานข้อมูล ซึ่ง เราสามารถแชร์ได้ สมมุติว่าเราทำรายงานร่วมกับเพื่อนนะครับ เราก็สามารถแชร์ในสิ่งที่เราไปค้นคว้ารายการอ้างอิงเนี่ย มาใช้ร่วมกัน ใช้ฐานข้อมูลร่วมกันกับเพื่อนได้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยที่อาจารย์ใช้บ่อยเลยก็คือการสืบค้นแก้ไขบรรณานุกรม คำว่าสืบค้นนี่คือเราสามารถสืบค้น ข้อมูลต่างๆจาก ห้องสมุดนะครับ หรือว่าฐานข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าฐานข้อมูล ไอ เอส ไอ ฐานข้อมูล Scopus เนี่ยได้จากโปรแกรมนี้โดยตรงเลย เราสามารถแก้ไขได้ ถ้าอะไรที่เราอยากจะตัดออก อะไรที่อยากจะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เพิ่มไปในในส่วนของโปรแกรม นะครับ เป็นโปรแกรมบรรณานุกรมอันนี้นะครับ ต่อมาก็เราสามารถนำเข้า อันนี้อาจารย์ว่ามีประโยชน์มากๆ การนำเข้าข้อมูล เนื่องจากใน ในแต่ละมหาวิทยาลัยจะมี จะมีฐานข้อมูลห้องสมุดอยู่แล้ว สมมุติว่าเราไปยืมหนังสือจากห้องสมุดมาแล้วอยากจะได้ รายละเอียดบรรณานุกรมจากอันเนี้ย แต่ว่าเราไม่อยากพิมพ์เอง แน่นอนว่าการพิมพ์เองอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะ มากกว่าที่จะให้ข้อมูลมากมากกว่าที่จะเอา ข้อมูลจากห้องสมุด ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อเราสามารถเอาข้อมูลจากห้องสมุดแล้วมาใส่ในโปรแกรม EndNote ได้เลยเนี่ยความผิดพลาดอันนี้จะน้อยลง นอกจากนี้เราสามารถนำเข้าข้อมูลจากฐานข้อมูลต่างๆได้ที่เราไปสืบค้นมา อย่างเช่น ห้องสมุดจากต่างประเทศ ฐานข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น Google Scholar อันนี้ก็เอามาใส่ได้ ต่อมาเราสามารถปรับรูปแบบบรรณานุกรมได้ว่าอยากจะได้รูปแบบบรรณานุกรมหรือรายการอ้างอิงแบบไหน ส่วนใหญ่ของพวกเราเนี่ยจะใช้ของ เอ พี เอ นะครับ แต่บางวารสาร บางทีอยากจะเปลี่ยนเป็น Vancouver นะครับ จะเปลี่ยนเป็น เอ็ม แอล เอ อันเนี้ยถ้าเราไม่มีโปรแกรมพวก การจัดการข้อมูลฐานข้อมูลบรรณานุกรมเนี่ย เราก็ต้องไปทำเอง ซึ่งบางทีเราก็ต้องเสียเวลาเรียนรู้กับรูปแบบบรรณานุกรมใหม่ๆ บางทีถ้าเราลืม รูปแบบบรรณานุกรมอาจจะผิดได้ แต่ในเนี้ยถ้าเราใช้โปรแกรม EndNote เนี่ย เราสามารถคลิก สองสาม คลิก มันก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี ต่อมาเราสามารถใช้ร่วมกับหลายโปรแกรมได้ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ Microsoft Word ในการที่จะพิมพ์รายงานต่างๆ พิมพ์การศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง พิมพ์รายงานการวิจัย ตัวโปรแกรม EndNote เนี่ยมันก็จะมีปลั๊กอินอยู่อันหนึ่ง ซึ่งสามารถ ซึ่งซึ่งมันจะบวกเข้าไปในโปรแกรมนี้แล้ว สามารถทำให้ใช้ ร่วมกับโปรแกรมนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดโปรแกรม EndNote คือ Microsoft Word เนี่ยที่ติดตั้งโปรแกรมเสริมของ EndNote แล้วเนี่ย เราสามารถดึงข้อมูลจาก EndNote ได้เลย โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดโปรแกรม หลายโปรแกรมนะครับ ในหน้าตาของ EndNote นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะเราเข้าไป เว็บไซต์ของ endnote dot com ได้เลย นะพอเข้าไปในเว็บไซต์ของ endnote dot com เนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำว่า ให้พวกเรา สมัครสมาชิกซึ่งสมัครฟรีนะครับ เข้าไปที่ EndNote Login หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอใส่เอาออกไปก่อน พอล็อกอินปุ๊บเนี่ยหน้าตาล็อกอินก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้า พวกเรายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็ไปที่ Register ตรงนี้ นะแล้วมันก็จะมีกระบวนการในการสมัครจะเชื่อว่า พวกเราสามารถสมัครได้เองอยู่แล้ว นะพอสมัครได้ปุ๊บเนี่ยก็ sign in เข้าไป พอ sign in เข้าไปนะครับ หน้าตาที่เราจะเจอก็คือ หน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถ ลิงก์กับโปรแกรมที่เราทำอยู่ของอาจารย์เนี่ยมี reference หลายอัน นะ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ว่ามี reference อะไรบ้าง แบบนี้ เราสามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ หรือถ้าเราใช้ เครื่องอื่น เราก็สามารถเข้าถึงตัวโปรแกรมตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือการเข้าเข้าผ่านเว็บไซต์ แต่เราสามารถเข้าผ่านโปรแกรมได้ ซึ่งมันก็จะอำนวยความสะดวก เวลาเราย้ายเครื่องนะครับ หรือว่าเวลาเราจะแชร์ พวกฐานข้อมูลให้กับ เพื่อนหรือว่าผู้ร่วมงานที่ทำงานวิจัยร่วมกัน หรือว่าศึกษาค้นคว้าด้วยกันแบบนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ เราสามารถ search ออนไลน์ในนี้ได้เลย แต่อาจารย์แนะนำว่าถ้าเรามีโปรแกรมแล้วเนี่ยเราสามารถ ใช้โปรแกรม search ได้เลยก็จะเร็วกว่าครับ ส่วนหน้าตาของโปรแกรมนะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมโดยคร่าวๆ ซึ่งก็จะประกอบด้วยทางด้านซ้ายนะครับ เป็น Library ก็จะมีอันเนี้ยเป็นพวก Library ต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ของอาจารย์ครับ เนี่ยอาจารย์มี Library เยอะพอสมควรนะครับ หลาย Library เราสามารถ สมมุติว่า อาจารย์ อ่าอันนี้นะครับ อาจารย์ทำข้อมูลทำรายงานวิจัยศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพวกแหล่งเรียนรู้อาจารย์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่อ้าง ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในแต่ละอันหน้าตามันก็จะบอกว่าอ่าผู้เขียนคือใครนะครับ มีลักษณะเลข ไอ เอส บี เอ็น เท่าไหร่ อันนี้อาจารย์ดาวน์โหลดมา อาจารย์ไม่ได้พิมพ์เอง ถ้าพิมพ์เองนี่ก็เยอะพอสมควรถูกไหมครับ ในแต่ละอัน ภาษาไทยมีไหม ภาษาไทยมี แต่ว่าภาษาไทยอันเนี้ยอาจารย์ คีย์เอง นะ ก็อาจจะมีข้อมูลน้อยหน่อย แต่ว่ามันก็ครบถ้วนสำหรับการรายการอ้างอิง นี่ครับ ก็สามารถใช้พวกนี้นะครับ เป็นฐานข้อมูล ที่เวลาเราเก็บรวบรวมข้อมูลบรรณานุกรมหลาย ๆ ที่เนี่ย อย่างถ้าอันเยอะ ๆ นะครับ ก็จะเป็น อันประมาณนี้ เนี่ยครับ มีหนังสือที่อาจารย์เก็บไว้เพื่อสำหรับให้อิงอ้างอิงในภายหลัง เราสามารถสร้าง ไลบรารีได้ไม่จำกัดนะครับ ได้เรื่อยๆนะแล้วก็ถ้าเราสมมติว่าเราเจออันไหนและเรายังไม่ได้อยากเก็บไว้ในกลุ่มเราก็จะเป็น undefined ตรงนี้ ว่าอันนี้น่าสนใจเราเก็บไว้ก่อน นะเยอะมากนะครับ การแนะนำเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับ